สวัสดีครับ วันนี้เรือน้อยจะพามาชมนกนางนวลที่ทะเลบางขุนเทียนสะพานแดง ช่วงนี้นกนางนวลจะหนีหนาวมาที่นี่จำนวนมากมาย สำหรับวันเสาร์อาทิตย์จะมีตลาดนัดนะครับที่สะพานแดง เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะเจอฝูงนกนางนวลเป็นจำนวนมากมายเลยนะครับ โห เต็มไปหมดเลย ถึงจำนวนนกนางนวลจะไม่เยอะเท่าบางปู แต่บรรยากาศก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ในส่วนของสะพานแดงนะครับ ก็จะมีสะพานที่เดินไปทางซ้ายและทางขวา ที่เห็นบินบนฟ้าไปแล้วนะครับ ตรงน้ำก็มีอีกจำนวนหนึ่ง โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย เมื่อดูนกนางนวลจนเหนื่อยแล้วนะครับ เราก็มาเดินตลาดนัด มีอาหารขายเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เป็นทอดมันกุ้งนะครับ ดูท่าทางน่าอร่อยมากเลย ทอดมันกุ้งทอดในน้ำมันร้อนๆ หอมๆ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ
ทอดมันกุ้งอันโตๆ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าชอบกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ